ฮะ ล็อกห้องเหรอ นี่ชานีซ่อนอะไรเอาไว้ในห้องหรือยังไงอ่ะใครจะไปขโมย เธอได้ถามเหตุผลไหมว่าเธอล็อกห้องทำไมน่ะ
ฉันถามแล้ว เธอบอกฉันว่า ไม่อยากให้ฉัน ต้องเหนื่อยทำงานบ้านให้เธอกับเรนดา
ใช้ได้นี่ ฉันหลงคิดว่าชานีเป็นคนซื่อๆซะอีก แต่ก็ฉลาดดีนะเนี่ย พวกเธอคงทะเลาะกันแน่ถ้าชานีพูดอีกแบบหนึ่งน่ะ เพราะงั้นก่อนที่นาเรนดาจะกลับมาบ้านเนี่ยชานีก็ไม่อยากให้เธอต้องรับผิดชอบงานบ้านอะไร ที่ชานีทำเองได้
มาทูแต่ว่าฉัน
ไม่มีแต่แล้ว เธอเนี่ยกำลังทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อยู่นะช่วยเลือกหน่อยเธอว่าฉันใส่ตัวไหนดี ตัวนี้มะ
อ๋อสวยดี ฉันว่า มีอะไรพิเศษนะ
ใช่ วันนี้สามีจะพาฉันออกไปกินมื้อเที่ยงน่ะ ฉันกำลังรอเขาอยู่อีกเดียวก็ถึงแล้ว
ทำไมเธอไม่บอกฉันก่อนฉันไปแล้วนะ
เธออยู่ก่อนสิ
<sighs> ถึงฉันจะอยู่ แต่จิตใจเธอก็จดจ่ออยู่กับนัดเดทแล้ว
เจสซี่ ฉันไม่รู้ว่าฉันรู้สึกยังไง แต่วันนี้ หลังจากผ่านมาหลายเดือน มันก็รู้สึกดี ที่ได้รอบ้าง ทำไมเงียบล่ะเจสซี่
เอานี่เลิฟลี่
อืมช่างมาเถอะนะเล่นเถอะ
งั้นไม่ต้องเอา
เธอตั้งใจทำซะขนาดนี้ฉันก็จะรับไว้
<laughs> นี่ค่ะพี่
<laughs> อ้าวเจสซี่มาสิที่นี่สนุกมากเลยนะนั่งก่อนสิ <laughs> เจสซี่ฉันว่านะไม่ว่าเธอจะอยู่บ้านหรือไม่อยู่เนี่ยก็ไม่สำคัญแล้วล่ะ <laughs> เพราะชานีน่ะต้อนรับขับสู้ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีเลยอ่ะเธอยังสู้ไม่ได้เลยนะ <laughs> เล่นสิชานีเล่นเลย
อืมอืมเอาเลยเอาเลยอืม อืมเอาเลยเล่นเลย
อืม ดีมากจ้า โอ้โหเธอเป็นแชมเปี้ยนแล้วนะเนี่ย
ค่ะพี่สวิตา พี่บอกฉันนี่ว่า เกมนี้น่าต้องใช้ความอดทนกับการฝึกฝนเราต้องขยับตัวของเรา โดยที่ไม่ให้โดนตัวคนอื่น ฉันไม่ได้ฝึกเยอะเท่าไหร่ แต่ฉันมีความอดทน เศษกำไลแตกพวกนี้น่ะ สอนอะไรฉันเยอะเลย เหรอสอนอะไรล่ะสอนว่า เรื่องของความสัมพันธ์น่ะ มันก็เหมือนกับเกมกำไลนี่แหละ เธอต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้ โดยไม่ทำลายคนอื่น พี่คะ จะนอนอีกนานไหม ไม่ตื่นเหรอ
มืดแล้วนี่ ทำไมเธอไม่ปลุกพี่ล่ะ
พี่นอนหลับลึกมากเลยนะคะ ฉันมาปลุกพี่สองครั้งแล้ว แต่ฉันไม่อยากกวนตอนพี่นอน ตอนกลางคืนพี่นอนไม่หลับ ฉันก็เลยปล่อยให้พี่นอนนะคะ
ตอนนี้พี่นอนเยอะไป พี่คิดว่าคงตื่นทั้งคืนแล้วล่ะ
แต่เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนเองนะคะ พี่ก็จะได้ไม่ต้องบ่นเรื่องนอนไม่หลับแล้ว ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
ทุกอย่างเปลี่ยนไปมาก
ค่ะ ตั้งแต่คุณแม่เสีย มันก็เปลี่ยนไปมาก แต่พวกเราต้องชินกันได้แล้ว ลงไปหาวิเรนดากันค่ะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นหมดซะก่อน
พวกเธอกินกันเถอะ พี่ไม่ค่อยหิว
ไม่หิวหรืออารมณ์เสียคะ
เอ๊ะ นี่พี่คงต้องคิดดีๆก่อนจะพูดกับเธอแล้วสินะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง พี่ก็โดนสั่งห้ามไม่ให้ทำอะไร แล้วจะหิวได้ยังไงล่ะ
ทีนี้ พี่ไม่หิวข้าวเนี่ย ก็โทษฉันงั้นเหรอคะ มาค่ะพี่กินข้าวกัน
ไม่ชันนี่ พวกเธอกินเถอะ พี่ไม่หิวจริงๆ พี่ค่อยไปชงชากาแฟกินทีหลังก็ได้
แต่พี่คะ
ชันนี่ ชานี เธอคงไม่โกรธพี่นะ
ไม่ค่ะพี่ ทำไมฉันต้องโกรธพี่ด้วย
พี่ไม่รู้ ทำไมถึงถามเธอ ถ้าเกิดว่าเธอมีอะไรในใจ บอกพี่มาได้เลย
พี่ไม่ได้ ทำอะไรให้ฉันต้องโกรธนี่คะ ใช่ไหมล่ะ
ดีจริงเชียว พี่ถามเธอ แต่เธออยากได้คำตอบ ไปเถอะ วิรันดาคงจะหิวแล้วล่ะ อย่าให้เขารอ เพราะพี่เลยนะ
ชานี คุณก็กินสิ
ไม่ พี่เจสซี่บอกว่าเธอไม่หิวข้าว
ก็คงไม่หิวนั่นแหละ
จะไม่หิวได้ไง ตอนเที่ยงพี่เขาก็ไม่ได้กินข้าวนะ หลังจากพี่สาวิตากับเลิฟลี่กลับไป เธอก็นอนหลับอยู่ในห้องตลอดทั้งวันเลย ตอนนี้พี่เขากลับบอกว่าไม่หิว คุณช่วยไปเรียกพี่เจสซี่หน่อย บอกให้เธอมากินข้าว
ชานีผม
ใช่ เธออาจจะฟังคุณบ้าง ยังไงถ้าเธอยังหิวอยู่ คุณก็คงกินข้าวไม่ลงหรอก ฉันก็ด้วย อีกอย่างฉันก็ตัดสินใจแล้ว จะไม่ให้เรื่องนั้น มามีผลกับความสัมพันธ์ของเรา
มันมีผลแล้วชานี มันมีผล กับเรามาก
ไปเรียกพี่เจสซี่เถอะค่ะ บอกเธอว่าอาหารชืดแล้ว
ยืนข้างนอกทำไม เข้ามาสิ ฉันไม่ได้ล็อกประตูซะหน่อย
อ๋อ งั้นพี่ก็โมโหเรื่องล็อกห้องสินะ
ในบ้านหลังนี้ ไม่เคยมีใครล็อกห้องมาก่อนเลย
ผมหวังให้มันล็อก
เธอก็ควรล็อกสิ เธอลงกลอนประตู เป็นคนล็อก แล้วก็เปิดเอง มาล็อกตอนนี้เธออยากพิสูจน์อะไรกันแน่
นี่พี่ครับ ผมไม่ได้มาหาพี่เพื่อคุยเรื่องล็อกห้องหรือเรื่องกลอนประตู ผมเรียกพี่ไปกินข้าว รีบมาเถอะครับ อาหารชืดแล้ว
ก็ช่างมันสิ ทำไมเธอถึง หมางเมินกับฉันล่ะ ทำไมต้องเคาะประตูห้องก่อนเดินเข้ามา ยังกับคนแปลกหน้า แล้วเธอก็ บอกให้ ลงไปกินข้าว ทำไม
ทำไมพี่ถึงถามคำถาม เล็กๆน้อยๆพวกนี้ด้วย
เพราะฉันต้องการคำตอบยังไงล่ะ ทำไมถึงมาตามล่ะ เธอเป็นห่วงฉันหรือไง
แล้วทำไมพี่ไม่ไปกินข้าวล่ะ
เพราะว่าฉันกลัว นาเรนดาไม่รับสายฉันเลย ฉันพยายามโทรหาแต่ก็ไม่ติดเลย หวังว่าคงไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงครับพี่ โทรศัพท์พี่นเรนดาอาจจะมีปัญหาก็ได้ หรือไม่ก็ไม่มีสัญญาณ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาต้องโทรหาผมแล้ว ไม่มีอะไรหรอก
ไปเถอะ ไปกินข้าวไป
พี่ครับ ไปกินข้าวเถอะนะครับ ถ้าเกิดพี่ไม่กิน ผมคงกินไม่ลง ชานีก็ด้วย ไป อาหารชืดแล้ว มีอะไร
ตอนนั้นเธอปฏิเสธ ที่จะใส่สายสิญจน์ ที่ฉันเป็นคนเอามา แล้วทำไมมันยังอยู่ที่แขนเธอ
เพราะสายสิญจน์นี่ ชานีเป็นคนผูกให้ ไปเถอะ
เธอจะไปตามพี่เหรอ กินข้าวเถอะ นั่งสิ
ผมน่ะเครียดเรื่องการแต่งงานของชานีมากเลยนะคุณ แต่ชานีก็ได้แต่งงานเข้าครอบครัวที่ดีมากๆ เธอมีความสุขมาก เพราะงั้นบางครั้งผมก็นึกกลัวนะ ว่าความชั่วร้ายจะมาทำลายความสุขของเธอ
ที่คุณพูดมันก็ถูกแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณป้าไม่ด่วนจากไป ฉันบอกคุณแล้วว่าให้เรียกชานีมาค้างสักสองสามวัน
ถ้าคุณคิดถึงชานีมากขนาดนั้น คุณก็ไปหาเธอสิ อีกอย่าง พรุ่งนี้ผมจะไปกาปูทาลา คุณไปด้วยกันก็ได้นะ ไปหาชานีไง
เอาจริงนะ ค่ะ
ชานี คุณทำอะไรอ่ะ
ถอดกำไลค่ะ
ทำไมล่ะ ชานีแม่บอกให้คุณใส่ไว้หนึ่งปี
ค่ะ คุณแม่บอกว่าหนึ่งปีแล้วค่อยถอดออก ก็เพราะว่ากำไลสีแดงพวกนี้น่ะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่แทนความสุข และความเชื่อใจ ของหญิงสาวที่เพิ่งแต่งงาน กำไลจะถอดหลังจากที่ความเชื่อใจมีมากขึ้น แต่ในเมื่อฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนเพิ่งจะแต่งงานใหม่
เดี๋ยวชานี อย่าถอดนะ ผมสัญญานะครับ ผมจะไม่ ทำให้คุณไม่พอใจอีกเลย
แต่ว่าฉันไม่พอใจไปหลายเรื่องแล้วล่ะค่ะ พอความเชื่อใจถูกทำลาย ทำไมต้องใส่ของไร้ค่าอีก
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง
คุณอยู่ไหน คุยกับฉันเถอะนะคะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหงามากจริงๆ คุยกับฉันหน่อย
ผ้าเช็ดตัวค่ะ
ชานี
มีอะไรคะ
ผมขอร้องละใส่นะ
พอถอดมันออกแล้ว ใส่อีกไม่ได้ค่ะ
ชานีต่อหน้าคนอื่นคุณทำตัว ไม่เหมือนในห้อง
ค่ะ นอกห้องฉันยิ้มให้คนอื่น แต่ในนี้ ฉันอยากจะยิ้มให้กับตัวเอง
ผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณสูญเสียรอยยิ้ม
ฉันสูญเสียไปหลายอย่างแล้วล่ะค่ะ ฉันเคยภูมิใจตอนที่พูดว่า นี่เป็นห้องของฉัน เป็นบ้านของฉัน คุณเป็นของฉัน ฉันยอมจำนนกับคุณคนเดียว แต่คุณไม่ซื่อสัตย์กับฉันเลย
ได้โปรดชานี ผมโทษตัวเองกับสิ่งที่ผมทำลงไปอยู่เสมอ คุณจะช่วย
ไม่ ฉันอยากลืมเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ทุกครั้งที่คุณขอให้ยกโทษให้ ฉันก็คิดถึง บาปที่คุณทำกับคนอื่น ฉันต้องยิ้มแย้ม พูดคุยกับทุกๆคน ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น มันไม่ได้ง่ายเลยนะวิเรนดา ฉันอยากจะขอให้พี่เจสซี่อธิบายทุกอย่างกับฉัน อธิบายถึงกำไลที่แตก กับความเชื่อใจที่พังไป อธิบายมาให้หมด ฉันรู้สึกว่า ยังมีกลิ่นอายเธออยู่ในห้องนี้ แล้ว เวลาที่ฉันเห็นเตียงนอน ฉันก็คิดถึงเธอ แล้วก็ตอนที่ฉันมองคุณ วิเรนดาคะ ฉันไม่ได้สู้กับคุณหรือพี่เจสซี่ ฉันสู้กับตัวฉันเอง คนเดียว ฉันพยายามที่จะเชื่อใจ พวกคุณอีกครั้งหนึ่งอยู่
ไม่ชานี คุณไม่ได้โดดเดี่ยว ผมไง ผมก็อยู่กับคุณด้วย ผมมองแขนคุณแบบที่ไม่มีกำไลไม่ได้เลย ผมรู้สึกแย่มากนะชานี
แล้วฉันน่ะก็เจ็บปวดจากเศษกำไลชิ้นหนึ่ง ที่เจอบนเตียงของเรา คุณไปอาบน้ำเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณจะไปทำงานสายแล้ว
พี่ปูนำโทรมานะ
เหรอคะ ทำไมพี่ถึงไม่บอกฉันล่ะ
พี่กำลังจะขึ้นไปบอกเธอ แต่พี่นึกได้ว่า เธอไม่ชอบให้พี่ไปบนห้องของเธอ ก็เลยไม่ไป
ถูกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จะเหนื่อยเอา แล้วพี่ปูนำบอกว่ายังไงเหรอคะ
เธอบอกว่าวันนี้จะมาหาน่ะ
ดีเลยค่ะ งั้นฉันจะทำกะทิให้เธอกินดีกว่า เธอชอบที่ฉันเป็นคนทำมากเลยล่ะค่ะ
ใครชอบอะไรเหรอ
พี่ปูนำนะคะ เดี๋ยวเธอจะมาทานมื้อเที่ยงกับเราด้วยนะ คุณกลับมาเจอเธอดีไหมล่ะคะ
ผมจะพยายาม
อันนี้ ชันนี
หืม
กำไลเธอล่ะ
ถอดแล้วค่ะ
ทำไม
พวกมันทำฉันเจ็บนะคะ
แบบนี้ไม่ได้วิเรนดาทำไมไม่ห้ามเธอล่ะ
ผมห้ามแล้วครับ แต่เธอไม่ฟังผมเลย
ชันนีเธอเป็นอะไรไปเธอไม่เชื่อฟังทั้งพี่แล้วก็วิเรนดาทำอะไรตามใจตัวเองทุกอย่างเธอควรจะบอกพี่พี่จะได้ถอดให้
พี่ทำให้ฉันถอด
พี่เหรอทำยังไง
ฉันหมายถึง ฉันถอดเองหรือว่าพี่ทำให้ฉันถอด มันก็ไม่สำคัญแล้วค่ะ
ช่วงนี้พี่ฟังเธอพูดไม่เข้าใจเลยช่างมันเถอะอ่ะใส่นี่ซะเธออย่าปล่อยให้แขนโล่งสิ
ไม่ค่ะพี่ ฉันไม่อยากใส่กำไลของพี่หรอก ฉันหมายถึงฉันไม่อยากใส่กำไลแล้วค่ะพี่ มันเกะกะนะ
ผมไปนะ เดี๋ยวจะสายแล้ว